ตอนนี้นะครับมันป๊อปแล้วมาดูกัน นี่ครับ
เออ
นี่ครับอันตรายมาก ที่อะไรเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องปิดนะ
ปอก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 โอ้ยปิ้นออกมาแล้ว
อุ้ย ผมเจอน้ำมันกระเด็นมันมีเนยกระเด็นออกมาตอนนี้ป๊อปคอร์นของเราเดือดแล้วแต่มันไม่เป็นสีสีแล้วอีกอย่างมันกลายเป็นปืนใหญ่มันกลายเป็นปืนใหญ่ป๊อปคอร์นแล้ว
ต้องเอาคนนี้ให้ได้ก่อน
แต่เรายังไม่รู้ว่าเราเจอ อะไรติดเท้าเรา แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า มันจะเป็นสีสีไหมแต่ที่รู้ๆคือมันเดือดเสร็จแล้ว
สามสี่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว ป๊อปคอร์นเตาถ่าน ที่ตอนแรกกะว่าจะกินป๊อปคอร์นเอง แต่พอต้มไม่ได้สักพักมีออเดอร์ ก็คือ มีบ้านพี่นุ้ยซึ่งอยู่ข้างบ้านที่มีหมา
ครับ
แล้วก็อีกบ้านนึงคือบ้านของพี่นางบ้านพี่นางเป็นร้านที่ขายของประตูรั้วสีฟ้า
ครับผมอันนี้คือตั้งหม้อแล้วใช่ไหมครับ
ซึ่งตอน เผื่อคนที่ดูอยู่อยากซื้อเราก็จะ ขายในราคา10 บาท1แก้ว10 บาท เดี๋ยวเตรียมแก้วแป๊บนึง